คราวหนึ่ง มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แต่งตัวภูมิฐานแบบขุนนางสมัยเก่า เดินอย่างสง่าเข้าไปหาหลวงพ่อ เมื่อเชิญให้นั่ง เขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า นี่ท่านเป็นหมอด้วยหรือ เห็นมียูกยาเยอะแยะ อาตมาไม่ได้เป็นหมอ ยาที่มีอยู่นี้มีไว้ใช้เองยามป่วยไข้ แต่ถ้าชาวบ้านมาขอ อาตมาก็แจกใบเป็นทาน อ้าว ก็เมื่อท่านไม่มีวิชาทางการแพทย์แล้ว จะแจกยาสุ่มเดาไปได้ยังไง คนไข้เอาไปกินผิดอยู่ผิดยา เป็นอันตราย เกิดตายขึ้นมาจะไม่ผิดกฎหมายหรือ ท่านทำนอกรีตแล้วล่ะ ถึงแม้อาตมาจะทำนอกรีตนอกลู่นอกทาง ก็ไม่มีเจตนาทำร้ายใคร มีแต่เจตนาดีจะช่วยเขา จึงไม่ถือว่าผิดศีลธรรม ผิดวินัย กฎหมายนั้นถึงจะวางบทไว้อย่างไร แต่ก็ไม่เคยช่วยคนไข้คนป่วยในตำบลนี้ เท่าที่อาตมาเคยช่วย นายแพทย์และยาหลวงก็มีอยู่แต่ในเมือง ช่วยได้แต่คนในเมือง ส่วนคนในตำบลนี้รัฐบาลก็ไม่เคยช่วย ไม่ได้ตั้งสุขศาลาขึ้น ไม่มียา ไม่มีแพทย์ คนที่ยากจนก็ต้องยอมตายอยู่กับบ้านกันทั้งนั้น อาตมาเห็นว่าเพื่อนมนุษย์ตาดำๆป่วยไข้ได้ทุกข์ ต้องช่วยกันไปตามมีตามเกิด จะว่าอาตมาผิดกฎหมายก็ยอมละ แต่จะให้อาตมาผิดศีลธรรม ยอมนิ่งดูดาย ไม่ช่วยเหลือคนอื่นนั้น อาตมาทนอยู่ไม่ได้ อาตมานึกอยู่เสมอว่าตำรายาของอาตมาไม่ใช่ตำรายาพิษ หากเป็นยาพิษ บรรพบุรุษของอาตมาคงไม่สืบอายุกันมาถึงอาตมาได้ คงตายกันหมดสิ้นไปแล้ว ไอ้ไข้ต่างๆนี่ท่านรู้หรือเปล่าว่ามันมีอยู่กี่ร้อยกี่พันชนิด มีสามชนิด เอ๊ะ โรคอะไรของท่านมีสามชนิด หนึ่ง โรครักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย สอง รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย สาม โรครักษาจึงหาย ชายผู้นั้นนิ่งไปสักครู่ แล้วถามต่อไปอีกว่า ที่ท่านรดน้ำมนต์ไล่ผีนั่นน่ะ ท่านเชื่อหรือว่าผีมีจริง ผีมีจริง รู้ได้ยังไงว่าผีมีจริง พระพุทธเจ้าบัญญัติว่า ภิกษุองค์ใดผีเข้าสิงไม่ต้องทำสังฆกรรม ผีเข้าสิงภิกษุเวลาสวดพระปาติโมกข์ให้หยุดสวดพระปาติโมกข์ได้ ก็ต้องเชื่อว่าผีมีจริง เหมือนที่เขาว่าพระพุทธเจ้ามีจริง หลวงพ่อสำทับว่า ถ้าเราไม่เชื่อพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน ก็เท่ากับเราไม่เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า เท่ากับเราไม่มีศาสดา ชายผู้นั้นเขาว่าเป็นเจ้าเมืองนครปฐม สมัยนั้นมีศักดิ์เป็นพระองค์เจ้า มีพระนามว่าพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา ภายหลังก็มาเป็นสานุศิษย์ของหลวงพ่อเงิน ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินจึงมีพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาพระองค์หนึ่ง เป็นเจ้าเมืองนครปฐม